Now follow my lead. Come on now, follow my lead.
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เล่น GTA San Online หรือว่าแซมกันทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะอยู่กับผมช่อง PNX นั่นเองนะครับก็พี่ก็ห่างหายไปนานนะวันนี้ก็กลับมาทำคลิปกันแล้วนะครับผมนะก็ต้องขออภัยกันด้วยที่หายไปนานนะครับผมนะสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำรีวิวระบบคร่าวๆสำหรับภายในเซิร์ฟ Salem นะครับผมนะก็เป็นเซิร์ฟที่ น่าเล่นอีกเซิร์ฟเลยนะครับผมนะ โอเค ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ต้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PNX กันด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ได้ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ มาแนะนำนะผมนะตั้งแต่ระบบแรกๆตอนที่เข้ามาเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะผมนะที่ผมอยู่ตรงนี้นะเพราะจะเป็นบริเวณภายในจุดเกิดนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับของเด็กใหม่แต่ว่ารอบนี้น่าจะไปเข้าตัวนะตรงนี้ผมไม่ขึ้นให้นะครับผมนะ ก็คือของเด็กใหม่จะเข้าตัวนะน้องนะก็ ถ้าใครทันช่วงแรกๆก็จะมีกล่องของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้นะครับผมนะแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับจุดเกิดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตู้ ATM นะผมนะตู้ ATM นี่ก็ด้านล่างตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ร้านค้านะผมนะซึ่งสามารถซื้อได้นะครับผมนะตรงนี้ก็จะให้เราทำการทับบายนั่นเองนะครับผมนะ นี่ทับไปปุ๊บก็จะมีของให้ซื้อมากมายนั่นก็จะเป็น ร้านขายของทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถัดด้านก่อนเอาร้านขายทั่วไปอันนี้ผมกดผิดทุกคนโทษ นะครับผมนะก็อันนี้เป็น skin นั่นเองนะครับผมนะก็ skin ละ 1,000 เนาะก็ใส่ ID อะไรก็ได้นะครับผมนะนี่ผมใส่ ID เป็น46เนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็ร้านค้านะครับผมนะร้านค้าทั่วไปแล้วก็สุดท้ายเป็นร้านค้า skin นั่นเองนะครับผมนะ ถ้าผมพูดเร็วไปนะว่าแบบดูไม่ทันก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมนะ อุ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาแล้วผมนะเอ้า เจอช่างเฉยเลยคนนะ <laughs> โอเคก็ตรงนี้ก็จะเป็น garage ภายในเซิร์ฟนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็น garage นะครับก็จะมีอยู่1 2 3 4 4หรือเปล่า4ทุกคน เกือบนับเลขผิดแล้วนะกับตกเลขทุกคนนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซ่อมรถเองนะก็อยู่ตรง garage นั่นเองนะครับก็สามารถ ซ่อมรถแล้วก็เปลี่ยนสีอะไรต่างๆได้แต่ว่าแนะนำให้กับช่างดีกว่าเนาะมันก็จะถูกกว่านั่นเองแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เติมน้ำมันนั่นเองนะมุมนะก็สามารถเติมกันได้นะโอเค ก็ภายในจุดเกิดก็จะไม่มีอะไรมากนะมุมนะก็อาจจะมีเสียง เฮลิคอปเตอร์ดังหน่อยนะมุมนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ ในคลิปเนาะ โอเคเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนนะครับผมนะ ก็สำหรับจุดเกิดโดยรวมๆก็ประมาณนี้นะคน ผมสตาร์ทรถไปนะทุกคน โอเค นี่ก็จะเป็น mod นะครับผมนะอันนี้ไม่ได้แบบเป็นรถในเกมเนาะจะเป็นรถนะครับผมแต่เป็น mod นั่นเองครับ ก็สามารถขับออกไปได้เลยนะครับผมนะนี่ก็คือเป็น รถจากกาชาเนาะก็ไม่มั่นใจนะว่าเด็กใหม่ตอนนี้จะได้รับกาชาหรือเปล่านะครับผมนะก็ ถ้าได้รับก็สามารถเปิดได้นะครับผมนะ ให้เขามาเปิดไปกันอ้าวเด้งรถเฉยเลย อ๋อโอเคแล้วก็ผมนะทรายกิจกรรมภายในเซิร์ฟก็จะมีพวก airdrop อะไรนะด้วยนะทุกคนนะผมก็ลืมบอกไปนะผมนะสำหรับกิจกรรมภายในเซิร์ฟก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะก็สามารถติดต่อ นว่าดูกิจกรรมอะไรต่างๆได้ที่ Discord เซิร์ฟกันได้นะผมนะว่าสำหรับติดต่อแล้วก็ดูแล้วก็คุยกับแอดมินนะก็ติดต่อกันได้นะครับผมนะชื่อแอดมิน yiwhaa นั่นเองนะครับผมนะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อกันได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวงานสัก3งานนะผมนะเป็นงานที่แบบ แนะนำภายในเซิร์ฟนะผมนะเป็นงานที่แบบ ผมแนะนำนะครับผมนะผมก็ทำบ่อยด้วยนะผมนะ3งานนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูงานแรกกันเลยนะครับผมนะว่าจะเป็นงานอะไรนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการขับรถมายังจุดงานนะผมนะซึ่งจุดงานนี้ก็จะเป็นจุดงานเก็บมะพร้าวนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคผมขอจอดรถตรงนี้นะผมนะก็เป็นลานจอดรถภายในจุดงานในนี้นะครับผมนะก็ให้เราทับล็อกได้นะครับผมนะนี่ทับล็อกไว้ก่อนนะครับผมนะเพื่อความปลอดภัยของรถนะ ทำให้ติดเนาะต้องอยู่ใกล้รถนั่นแหละทุกคนโอเคล็อกได้แล้ว ก็แล้วก็ได้เราเดินมาทางขวานะครับผมนะ จับงานก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ขอเดินไปก่อนทุกคน นี่ก็จะเป็นจุดงานนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับผมนะก็ สามารถมาทำกันได้นะครับผมนะตรงนี้ก็ใกล้จุดเกิดด้วยทุกคน เป็นงานที่ แนะนำนะแนะนำด้วย โอเคก็เรากด N นะครับผมนะตรงนี้นะตรงต้นมะพร้าวแดนนั่นเองนะครับ กด N ปุ๊บก็จะเต้นด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นงานที่แบบกดไปปุ๊บมันสนุกดีนะคุณนะมันเต้นให้เราด้วยนะครับผมนะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับงานเก็บมะพร้าวนะครับผมนะซึ่งเป็นงานที่ แนะนำนะสำหรับเด็กใหม่เนาะแล้วก็เป็นงานที่ได้เงินค่อนข้างดีนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าได้เงินเท่าไหร่ท้ายคลิปเนาะทุกคน โอเคก็ จะทำประมาณนี้เนาะสำหรับงานนี้ก็จะเป็นงานที่แนะนำเป็นงานแรกนั่นเองนะครับผมนะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูงานต่อไปกันเลยนะครับผมนะว่าจะเป็นงานอะไรนั่นเองครับงานที่2นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับงานที่2ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะทุกคนก็จะเป็นงานเก็บขวดนะครับผมนะโอ้ยติดรถทุกคนโอเค ก็ปล่อยรถไปอย่างนี้แหละทุกคนไม่ค่อยมีใครนะครับผมนะขอไม่ล็อกแล้วกันเนาะ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานเก็บขวดในนี้นะครับผมนะก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนรางขวดนะครับผมนะนี่ อย่างนี้เลยนะครับผมนะ เป็นลังนะครับผมนะขวดอยู่ตรงเต็มแบบเต็มพื้นเลยนะทุกคนก็เราสามารถกดเก็บอันไหนก็ได้นะทุกคน ผม เลือกละกันนะเอาอันนี้ละกันเลยทุกคน ก็กด N ไปปุ๊บก็จะทำการเก็บให้เรานะครับผมนะนี่ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับถ้าเก็บแล้วก็จะมีหลอดแบบ คล้ายๆเหมือนบอกด้วยนะผมนะซึ่งทำออกมาได้สวยนะครับผมนะ อันนี้ก็จะไม่ใช่สีแบบ ในตัวเซิร์ฟครับผมนะอันนี้ผมลอง mod อันนั้นนะครับผมนะลอง mod ฟอนต์นะครับผมนะ ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับวิธีการเก็บขวดนะครับผมนะนี่แล้วก็สามารถนำขวดไปขายได้เลยนะครับผมนะโอเค ก็เก็บให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้เนาะสำหรับงานเก็บขวดนะครับผมนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูงานสุดท้ายนะครับผมนะงานที่3กันเลยนะครับผมนะว่าเป็นงานอะไรนะครับผมนะรับรองงานนี้นะครับผมนะ แปลกใหม่แน่นอนนะครับผมนะสำหรับงานนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยนะครับผมนะสำหรับงานที่3โอเคนะครับผมนะสำหรับงานที่3ก็จุดใกล้จะถึงแล้วนะคนนะตรงนี้เราต้องเหินลงไปนะครับผมนะถึงจะสามารถไปเก็บทำงานได้นะครับผมนะก็ต้องเสี่ยงนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวผมจะเหินให้ดูนะเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะลำบากนะสำหรับงานนี้ ผมบอกเลยว่าลำบากมาก โอเคขอเริ่มด้วยกันสวยนะครับผมนะยังไหวนะครับผมนะโอเคก็ นี่นะครับก็จะเป็นจุดงานนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคดับเครื่องแล้วกันนะเสียงมันดังโอเค ตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็นจุดงานที่จุดหนึ่งแล้วนะผมนะ ก็สามารถดูได้ใน GPS นะครับผมนะสำหรับงานทั้งหมดที่ผมแนะนำไปแล้วก็มีงานอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะเดี๋ยวผม ลองพิมพ์ให้ดูนะครับผมนะก็เราทำการกดทับ GPS นั่นเองนะครับก็ นี่นะครับผมนะก็งานถูกกฎหมายนะครับผมนะให้เราดูตรงนี้นะงานถูกกฎหมายส่วนนี้ก็จะเป็นสถานที่ทั่วไปก็สามารถกดดูกันได้นะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ขอเปิดแค่งานแล้วกันเนาะส่วนที่เหลือก็เราไปดูกันเองโอเคนะครับผมนะซึ่งงานภายในเซิร์ฟนี้ก็จะมีงานเยอะแยะมากมายนะครับนะอันนี้ผมขอยกตัวอย่างแค่3งานที่แนะนำเนาะโอเคทุกคน ก็อยากให้รถดีไปนะครับผมนะไม่เป็นไรเบรกใหม่กาลาดมีอยู่ใกล้ๆนะครับผมนะสำหรับทุกงานก็จะมีกาลาดนั่นเองโอเคก็สำหรับวิธีการทำงานนี้นะครับผมนะก็เป็นงานเก็บกระดูกผีนะครับผมนะก็สำหรับวิธีการทำง่ายๆนะนี่ก็เราเดินไปที่ตรงหัวกะโหลกอย่างนี้นะครับผมนะนี่ตรงนี้เลย นะครับซึ่งก็มีกะโหลกแล้วผมนะมีหลายจุดมากเลยนะเป็นรูปกระดูกนะครับผมนะหัวกะโหลกนั่นเองทุกคนก็ให้เราทำการกด N นะครับผมนะมีมันก็จะก้มเก็บให้เราแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ให้เราสังเกตที่หลอดนั่นเองนะครับผมนะก็เมื่อเต็มปุ๊บก็จะเด้งแล้วก็บอก EXP นะเราก็จะได้กระดูกมา1ชิ้นนะเป็นกระดูกผีนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับขั้นตอนการทำงานก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอเก็บไว้สักกันแล้วกันนะทุกคน โอเค เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับงานนี้ก็ ง่ายๆนะครับผมนะง่ายเหมือนทุกงานนะครับผมนะก็สามารถลองมาทำกันได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยว เราจะไปดูตลาดของเซิร์ฟนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนะโอเค let's go โอเคนะครับผมนะก็สำหรับจุดตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็นจุดตลาดภายในเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการขับรถมายังจุด เรียบร้อยนะครับผมนะถึงจุดเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะทำการขายของนะครับผมนะทั้งหมดที่เราได้ไปทำนะก็คือขาย ขวดนะครับผมนะแล้วก็ขาย มะพร้าวแล้วก็เป็นกระดูกผีนั่นเองนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขายกันเลยนะครับผมนะตลาดก็จะเป็นจุดศูนย์รวมขายของนะครับผมนะ โอเคอย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาขาย กระดูกผีกันก่อนนะครับก็กดเอ็นตรงนี้เลย ปุ๊บก็จะได้เปอร์เซ็นต์ละ70 บาทนะครับผมนะนี่ก็จะเป็น งานที่ทำง่ายเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ผมทำไว้ก่อนนะครับผมนะ22นะครับผมนะอันนี้ผมทำไว้ก่อนแล้วทุกคนนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดขายมะพร้าวโอเค70ก็ผมทำมา8อันนะครับผมนะ ก็สำหรับขวดนะครับผมนะก็จะอยู่ตรงจุด คราฟอาวุธนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถลองไปขายกันได้แล้วก็ลองไปกันได้นะครับผมนะก็ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับภายในเซิร์ฟ SALEM นะครับผมนะก็จะเป็นคลิปแนะนำ การ เล่นเบื้องต้นแล้วก็แนะนำระบบภายในเซิร์ฟคร่าวๆในนี้นะโอเคขอปิดคลิปตรงนี้ละกันนะครับผมนะก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเพจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก30ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะไม่กล้าขอมากนะครับผมนะฝากติดตามกันด้วยจะ600 sub กันแล้วทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัว PHOENIX นะครับผมนะก็สามารถทักเพจแล้วก็ Discord นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไว้ใต้คลิปนะผมนะเสียงเหนื่อยแล้วนะครับผมนะ ก็สามารถ ทักมากันได้เลยนะครับผมนะมีเพจแก๊งแล้วนั่นเองโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะ มาลงให้ดูไม่บ่อยนะครับผมนะก็ติดเรียนนั่นแหละทุกคนโอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย